สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อครับครัวบ้านหมออีกแล้วนะครับ มื้อนี้มาหนองปลาไหลคือเก่าครับ พอดีว่าใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนี่ ใส่เบ็ดไว้นี่จักสิถือบ่ถือครับนี่ หมอหันก็ใส่ใส่กุ้งไว้ บ่ทันพยายามอยู่ พอดีขี่รถผ่านตลาดมานี่ พ่อเขาขายเนื้อไหมครับโอ้ เป็นตาแซ่บคัก ก็เลยซื้อมา มากับ
ผมตะเลียก
พานเอก <coughs> มื้อนี้ โอ้มาเลยซื้อเนี่ยมาก้อยซอยจุอยู่ ข้างหนองปลาไหลนี่ครับโอ้ย มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำอ่ะ
ใส่แล้วบ่เนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้ว คนดีๆเด้อ
<laughs>
พุ่นน่ะเซียนเอกกำลัง เฮ็ดอัน <coughs> แจ่วขมว่าซั่นว่า ผมตายบ่เอาเรื่องครับ โอ้ย บรรยากาศครับบรรยากาศข้างอ่างหนองปลาไหล โอ้บรรยากาศดีครับนี่แต่เป็นกำลังดีขึ้น มืดๆแหน่จักหน่อย พุ่นน่ะ แม่ว่ะ
เจ้าอย่า ให้รถ อื้อหือคันคัน คือคันไป
จักสิได้บ่ได้เด้อครับผมมันใส่เบ็ดไว้นี่บ่ได้ผมก็สิอั่นใส่เอาอั่น แมคโครเด้อเขามาจก <laughs> สานี่ มามามาพี่น้องนี่ซอยจุน้ำกันนี่โอ้ยตับหวานขมขม โอ้ย ตายตายตาย กินอยู่บ้านบ่แซ่บครับพี่น้องใส่ใส่ใส่ทนบ่ได้แล้วตับหวานนี่
เอออย่าให้เห็นเบียร์นะ
อืม เซียนเอกหวานมาส่วนไปมายามเบ็ดตอนเช้าๆ
ต้องซอยจุตัว
อืม คักขนาดพี่น้อง โอ้ ลืมซื้อแตะผักมาวะ
นั่นละ
อืม พี่เบิ้งครับพี่น้องต้องเบิ้ลนะครับต้องเบิ้ล เอาเอา ทายทายนั่นสิกินให้พี่น้องเบิ้งนี่
อืมใช่โคตรเบี้ยเนี่ย อืมครับผม
บาบเขาให้บื้
อื
อ
ม อืมครับผม
ทัว
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม สามสิบ สามสิบกีบ อืม แก้วก็แซ่บผักแซ่บแน่โอ้ ขมลำลำ
งาบเขาให้
กินไปกินมาบัดนี้สิได้ลงยามเบ็ดบ่เนาะบัดนี้พี่น้อง แซ่บเลย
ว้ายบรรยากาศไหม เอากี่นาทีนี่พี่หมอ
หืม
พอแล้วเนี่ย
อืม เนื้อก็สดๆพี่น้อง งาม เอาเอาแบบไหนเอาลูกเต๋าหรือว่าเอา สไลด์
ลูกเต๋าเลย
ลูกเต๋าเล่นบ่ ลูกเต๋าเด้อพี่น้อง ว้าน่ะ
ก็คือแจ่มเลยวะ
ซอยจุซอยจุพี่น้องโอ้ย
มันจะตุ๋ยหลายตัว
มันจะเบิดก้นไม้กันเลยตัว
มันสิเบิร์น
เอาเนี่ยเอา
งาบเขาให้ เบิด
เบิดเท่านั้น จะเผาตายเด้อพี่น้อง กินแถวน้ำกันก่อน โอ้นกไหม
อุ่น แต้ม พอละ
โอ้มันกาดดีเอาพี่น้อง เดี๋ยวจะน้อง เส้น เส้นเอกว่าเพราะละมันจะเบิดของข่อยว่าท่านว่า เส้นเอกอยากกินน้ำว่าท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปดาเบ็ดให้เบิ่งนะพี่น้อง ผมใส่ไปนี่แหละ อืม กับใส่กุ้งพุ่น บวมร้อยเต็มน้ำอยู่พุ่น เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งไม้ด้วยครับ เดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยว ทำนี่ก่อนเด้อ ไปครับพี่น้องมื้อนี้ อิ่มแล้ว สิลงไปยามเบ็ดได้อบัดนี้พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อมันสิติดบ่ แต่ว่าผมว่ามัน น่าจะคืออยู่นะ โอ้ยใส่ไว้นี่ เออน้ำคือบกเบิดจังซี่ หืม โอ้นี่มันคือดึงแล้วนั่นเอ็ก นี่ไหมถือไว้เอาถ่ายเบิ่ง นี่ไหมนี่ไหม โอ้ย